สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาติดผ้าโรงเรือนเห็ดของเรานะคะ ไม่ใช่ผ้าโรงเรือนเห็ดสิผ้าบังแดดนะคะ ผ้าบังแดดก็คือผ้าสแลนดำของเรากันนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือกำลังขึ้นโครงนะคะ โครงไม้เราใช้เป็นโครงไม้นะคะ ทุกคนถ้าใครมีงบหน่อย ก็ใช้เป็นหรือว่าอยากทำแบบถาวรนะคะ ก็ใช้เป็นโรงโครงเหล็กก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ใช้ไม้นะคะ เพราะว่า โรงที่ผ่านมาเราก็ใช้ไม้กันนะคะ ทุกคนคะก็คือมันก็โอเคมันก็อยู่ได้นานนะคะ ทุกคนอย่าลืมเหลาตอไม้ออกด้วยนะคะ เหลาไม้ให้เราให้เนียนๆด้วยนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คุณผู้ชายกำลังจะมัดขวดน้ำนะคะ อย่าลืมกรอกน้ำด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อจะได้โยนสแลนของเราง่าย ๆนะคะ กรอกให้พอหนักพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเอาเต็มก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมัดเชือกใส่กับขวดน้ำนะคะ นับ1 2 3โยนไปค่ะนี่ค่ะโยนแบบนี้นะคะทำง่ายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ พอมาถึงสุดปลายทางนะคะ เราก็จะมัดแล้วก็จะตัดนะคะ ทุกคน นี่นะคะเราก็ผูกมาเรื่อยๆแล้วเราก็มาตัดนะคะ ตัดออกเพื่อจะต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ไปแม่พะแนก พะแนกเออ
อันนี้เราก็จะต่อผืนต่อไปนะคะ แล้วโยนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็ดึง เดี๋ยวเราดูขั้นตอนกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราไปตัดดูตอนจบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ทุกคนออกมาแล้วก็ได้เป็นแบบนี้นะคะ